เอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะ เรามาพูดคุยกับน้องนักแสดงใหม่ น้องบาสนะคะธัญชนนท์นั่นเองค่ะนะคะเขาบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะกับการที่มาร่วมถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องครุฑานาคีกับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ตัวเองก็คือแบบซึมซับความเป็นแบบว่าละครนาคีมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นแฟนคลับของละครเรื่องนี้ ที่สำคัญเขาเป็นคนดวงแรงด้วย เพราะว่าเกิดวันเสาร์มีพระปางนาคปรกเป็นพระประจำวันเกิดค่ะ น่าจะมีอะไรเชื่อมโยงกันด้วย เพราะว่านาคปรกก็เปรียบกับพญานาคด้วย เรื่องราวของความเชื่อและก็บทบาทครั้งนี้จะเข้มข้นขนาดไหนไปฟังสัมภาษณ์จากน้องบาสกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับพี่อ๊อฟด้วย
อืม
แล้วก็ผมก็มีการติดตามเรื่องนาคีมาบ้างนะครับ
อื ม อืมอืม
แล้วก็ทำความเข้าใจกับในเรื่องของความเชื่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าคุณแม่ผมก็เชื่อในเรื่องนี้เหมือนกัน
อืม หรอ
แม่ผมจริงๆสร้างโบสถ์สร้างวัด
อืม
ถวายให้กับภาคอีสานบ้านเกิดแม่ผมอะไรเงี้ย
อืม
ก็คุณแม่พาไปบ้าง
อืม
แล้วผมก็ได้เห็นประเพณีต่างๆในแบบพิธีกรรมต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อา
ก็รู้สึกว่าซึมซับมาตั้งแต่เล็กเลย
อืม
คุณแม่ชอบนาคีมากจริงพอผมอ่าน
เกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับครุฑอะไรอย่างเงี้ย
บทแล้วผมก็รู้สึกว่าผมค่อนข้างอินเหมือนกัน
อืม เนาะเออ
ใช่เพราะว่าผมเกิดวันเสาร์ด้วยแล้วก็เป็นนาคปรกด้วย
ๆอาๆๆ
ครับปรางนะปรางของผมนะฮะ
อืมปางนาคปรก
ใช่ก็รู้สึกว่า มันน่าจะต้องมีอะไรเกี่ยวเนื่องกันเนาะ
อืมมันต้อง
<laughs> ต้องทำการบ้านครับต้องทำการบ้านบิวหุ่นด้วยที่สำคัญ
อืมๆอุ๊ยต้องบิลด์อีกตอนนี้
เขาอยากให้มี six pack นะฮะ
เออ
eight pack
8 pack ตอนนี้
ถ้าได้ serious serious มากเพราะว่าแกอยากให้แบบออกมาแล้วสมบทบาท
อืม
แล้วก็สมจริงที่สุดอะไรเงี้ยฮะของผมจะเพิ่ม
ต้องยังไง
mass ครับก็เป็นหน้าอกแล้วก็ต้องทำตรงนี้ให้ขึ้นเพราะเขาบอกว่าอาจจะมีเว้า
อืม อา อืม อืม
เบาๆนะจริงน่าจะเป็นกำไลหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเราติดตามดูได้เลยครับจริงๆมาดั้งเดิมคือทำธุรกิจ
อุ๊ย
ที่บ้าน
ค่ะ
ก็มีธุรกิจ หลายตัวนะครับที่เราประกอบบริษัทผมประกอบการอยู่
ค่ะ อืม
แล้วก็ผมก็มี passion เนาะในเรื่องของการแสดง
อืม
ก็เลยได้มีการที่แบบก็ได้โอกาสจากผู้ใหญ่อะครับให้โอกาสมาก็เลยได้เข้ามาก็เล่นซีรีส์ของโมโนอยู่แล้วจริงๆจริงๆเพื่อนๆที่โตมาด้วยกันก็เป็นนักแสดงกัน
อืม เหรอมีใครบ้างคะ
ใช่ ก็มีทั้งแชป
อาคุณแชปวรากรหลุย
ใช่ หลุย ใช่ธันวาอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอ๊ยๆอยู่แก๊งนี้อื
<laughs> อุ้ยยังไงนะแก๊งนี้ใช่ทำ YouTube ด้วยกัน
ม ใช่ไหมเอออ๋อแก๊งนี้
ใช่
อาเราก็เลยแบบซึมซับมา
ซึมซับมาใช่ครับ
แล้วก็ passion มันก็เกิดจากเพื่อนๆด้วย
ใช่ครับสนุกครับ
เหรออืม
ครับก็มีโดนวิจารณ์บ้างแต่ว่าเป็นเรื่องปกติครับ
อืม
เราก็สนุกกับมันคุณพอสลันครับ
อา <chuckles> ตัวตึงด้วยอืม
พอสลันก็อาจจะให้คำแนะนำ หลายๆอย่าง
เขาว่ายังไงคะ
ก็เรื่องแบบ การตอบคำถามบ้าง
<chuckles> เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไกด์ๆมาให้ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เล็กอยู่แล้วแบ่งได้ครับคุณแม่ให้3
อาๆ
วัน
อา <chuckles> เหรออันนี้ก็ตกลงเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ตกลงกันแล้วคุณแม่ก็บอกว่าอย่าให้งานเสียนะลูก
แสดง เออ
อย่าให้งานที่บริษัทเสียเพราะเราดูแลบุคลากรเยอะ
อืม
ก็อย่าให้แบบมันกระทบกับงานหลักด้วยแต่เราก็ทำควบคู่กันได้ครับมันเกื้อหนุนกันอยู่แล้ว
อืม อืม
ชอบครับ
เราจะมีบอสเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง
<laughs> พนักงานอวยฮะ
อุ๊ยเหรอ <chuckles> กำลังใจมาเต็มเนาะ
<laughs> แต่กำลังใจครับเป็นกำลังใจที่ดีแซวซะเยอะหน่อย
ติดตามได้นะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่จะน่าจะได้ติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ครุฑานาคีโดยพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นั่นเองค่ะ